คันนี้นะผมมีรถครอบครัวมาขายนะครับ สิบเอ็ด ที่นั่งปีใหม่นี้นะใครอยากพาลูกๆ หรือพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ ต้องดูคลิปนี้นะครับครับสำหรับใครที่กำลังจะไปเที่ยวปีใหม่หรือมีแผนวางไว้นะฮะแล้วยังไม่มีรถนะฮะผมแนะนำคันนี้เลยนะตัว HYUNDAI สองจุดห้า DELUXE นั่นเองนะครับมาพร้อมประตูไฟฟ้าคู่และชุดแต่ง แล้วก็ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยเพื่อความปลอดภัยไปในตัว ไปเที่ยวต่างจังหวัดมีกล้องดูด้านหน้าด้านข้างโอ้โหดีหมดเลยนะฮะและคันนี้นะรถปี สองพันสิบเจ็ด ใช้มาแล้วทั้งหมด ห้า ปีกับไมล์ที่ใช้ไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับซึ่งเฉลี่ยต่อปีเนี่ยจะอยู่ปีละ สองหมื่น กิโลเมตรนั่นเองรถเนี่ยสภาพดีอยู่แล้วมีการตรวจสอบดูแลตัวรถเป็นอย่างดีก่อนนำมาให้เรานะฮะและเราก็มีการดูแลตัวรถอีกหนึ่งรอบนะเพื่อจะนำมาให้ลูกค้าได้ดูนั่นเองนะครับและกับสภาพตัวรถกับปีแบบนี้นะครับวันนี้ผมขอขายที่ เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะถ้าใครสนใจมองหา HYUNDAI อยู่นะติดต่อเข้ามาที่เพจของเรา Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือสองขายรถคุณภาพนั่นเองนะครับแพลตฟอร์มของเราจะมี Facebook มี YouTube มี Line แอดนะ Line แอดเดี๋ยวผมขอขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับเข้ามาสแกนดูประวัติตัวรถได้นะมีทั้งขายรถประเมินราคารถนะฮะแล้วก็ให้คำแนะนำอย่างดีในเรื่องของการผ่อนเรื่องของการจ่ายเรื่องของการมัดจำว่าจะต้องใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างนะครับส่วนใครอยากจะดูรถจริงๆอยากดูรถแบบ real ๆทักเข้ามาหรือจะ walk in เข้ามาก็ได้ที่เต็นท์ของเรา KB-Auto ขายรถยนต์มือสองขายรถคุณภาพนี่นะครับ search ใน Google Map ก็ได้นะเข้ามาก็จะเห็นรถในเต็นท์เนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อย คันและเต็นท์ของเราด้านหน้าจะมีป้ายสีแดงชัดเจนมากนะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวเราไปดูรถกันนะฮะว่ารถ ห้า ปีตัวรถออปชั่นแบบนี้นะว่ามีอะไรดีแบบไหนบ้างครับมาเดี๋ยวผมจะพาดูรอบคันนะว่าสำหรับใครที่อยากจะซื้อดูออปชันด้านนอกมีอะไรกันบ้างนะตัวไฟเดิมๆจากโรงงานนะฮะเอกลักษณ์ของมันนะสีขาวโพลนเลยนะรถ ห้า ปีนะยังไม่อมเหลืองแน่นอนนะฮะรอยสะเก็ดเม็ดหินอะไรน้อยจริงๆอ่ะให้ดูนิดนึงตรงขอบมันจะมีตรงนี้นี่เห็นนะผมเนี่ยชอบขยี้อยู่แล้วนะอยากให้ทุกคนที่ซื้อรถไปนะรับได้กับสภาพหรือว่าเดี๋ยวเราเก็บให้อีกหนึ่งรอบแล้วกันอยากให้เก็บตรงไหนเพิ่มกระจังหน้านะครับมีโลโก้ HYUNDAI พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านล่างตรงนี้นะครับอันนี้เป็นแนวตั้งนะเป็นแบบโครเมียมนั่นเองนะสภาพสวยงามขวานะฮะก็เหมือนกันนะฮะขาวตาใหญ่เหี่ยวเฉียวเฉียวเหลือเกินเนาะนี่มันจะมีรอยตรงนี้นี่นิดนึงเนี่ยแค่ตรงเนี้ยนะฮะทุกคนสปอตไลท์ก็อยู่ด้านล่างแบบนี้นะฮะสภาพผ่านการใช้งานอยู่แล้วนะรถ ห้า ปีนะล้อแม็กด้านหน้าด้านขวานะฮะมาดูกันเลยว่าสภาพเป็นอย่างไรกันนะจ๊ะสภาพโอเคนะฮะคันนี้ใครซื้อไปได้ยางของเจ้าตัวมิชลินนั่นเองนะฮะตัวดอกยางอันนี้ อาร์ สิบหก ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ดูดอกยางกันไปนะ แล้วตัดสินใจเอานะฮะ กระจกนะครับ มีไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวผมว่าอาจจะไม่ได้ขาวมากแล้ว เริ่มมีขอบเนี่ย ขอบมันเนี่ย เป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนตัวกระจกสภาพค่อนข้างคลีนอยู่ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาติดอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ มือจับไม่มีแผ่นกันรอยนะฮะ ใช้กันระมัดระวังด้วยแล้วกันนะ อาจจะมีร่องรอยการใช้งาน อ่ะ เราเทสประตูไฟฟ้าให้หน่อย อันนี้เราไม่ได้สตาร์ทรถอยู่นะครับ มันก็นี่เลย แบบนี้ ด้านในเบาะสีเบจเดิมๆจากโรงงานนะครับ ล้อแม็กด้านหลังด้านขวานะครับ ดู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 ว่ามีรอยเบียดฟุตบาทไหม ไม่มีส่วนมากจะเป็นรอยคราบ ลงแว็กลงอะไรนะฮะ ก็ถ้ามันเลอะเดี๋ยวเราเก็บให้อีกหนึ่งรอบ กับดอกยางของมิชลิน อาร์ สิบหก ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ อ่ะ ไฟด้านหลังนะครับ ดูละเอียดนิดนึงให้ดูขอบ นี่ ขอบตรงนี้นิดหน่อย นอกนั้นก็เดิมๆจากโรงงานสภาพดี ด้านหลังมี parking sensor อีก สี่ จุดพร้อมกล้องถอยหลังโลโก้ Deluxe โลโก้ HYUNDAI นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายให้ดู ฝาท้ายเป็น manual พื้นที่ด้านหลังมีเก็บของได้นิดหน่อยนะฮะ นี่ เก็บของเอาแล้วกันนะจ๊ะ ส่วนตัวเบาะด้านหลังก็จะมีรอยตรงนี้นิดหน่อย นะฮะ ไฟด้านซ้ายนะครับ ขอบ ตรงนี้ เห็นไหม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว มีขอบล่างอีกนิดนึง รถผ่านสภาพการใช้งานมาทั้งหมดนะ ห้า ปีนะฮะทุกคน ล้อแม็กด้านซ้ายนะครับ ด้านหลังไหนดูซิ เป็นไงบ้าง สภาพโอเคอยู่นะ แล้วก็ดอกยางนะครับ แน่นๆ จุกๆ มาเทสประตูกันที่ประตูด้านซ้ายกันบ้างดีกว่านะครับ นี่ เป็นจริงก็ test ในในทุกช่วงที่รีวิวอยู่แล้ว แต่อยากจะ test ให้ดูหลายๆรอบนั่นเองนะครับ เพื่อความสบายใจนะฮะ เพราะว่าบางคนอาจจะดูรถแล้วก็ตัดสินใจจากการดูคลิปนี้เลย ไม่ได้มา test จริงนะฮะ นี่ ระบบ สายพานประตูไฟฟ้าเสถียรปกติดีนะฮะ กระจกด้านซ้ายนะฮะ ก็เหมือนกันนะฮะ เหมือนกับด้านขวานะฮะ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เหมือนจะมี รอยข่วนนิดนึง นิดนึง นิดนึง ไม่มีปัญหานะ ในกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะครับ ล้อแม็กด้านหน้านะฮะ จัดว่าทั้งสี่ล้อเนี่ยไม่มีรอยเบียดฟุตบาทมาสภาพค่อนข้างดีนะฮะ กับดอกยาง ลึกๆ ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ อาร์ สิบหก นะฮะ ของเจ้าตัวมิชลิน แล้วก็สภาพรอบคันประมาณนี้แล้วกันนะ ที่ผมถ่ายรีวิวให้กับทุกคนได้ดูนะครับ ไปดูห้องเครื่องของเจ้าตัว Deluxe นะครับ ตัว สองจุดห้า นะ อันนี้เครื่องดีเซลนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้ากับแรงบิดอีก สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเอง ด้านหน้าเนี่ยคานหน้าเป็นพลาสติกเลยนะฮะ ก็จะไม่ได้เห็นอะไรเยอะแยะนะ อันนี้เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ เหมือนใหม่เลยนะครับ แล้วก็ตัวน็อตด้านแก้มนะครับ สีดำนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ก็ไม่มีรอยแกะรอยแงะนะ ตามสภาพการใช้งานนะ ห้า ปีนะฮะ แล้วก็นี่เลย นะฮะตัวน็อตสีเทาเงินนะครับก็ไม่มีรอยแกะรอยแงะไม่มีรอยทำมาเหมือนกันนะครับเดิมๆให้ดูตูดูน็อตนี่เห็นไหม แบบว่ามันมีสภาพแบบสึกหรอนิดหน่อยนะฮะเนี่ยดูใกล้ๆนอกนั้นก็เดิมๆนะครับแผ่นกันความร้อนนะฮะสำหรับรถห้าปีถือว่าโอเคไม่กรอบนะครับแล้วก็ด้านบนนะจะเป็นรอยเม็ดอาร์คสวยงามนะฝากระโปรงด้านบนสวยงามเดิมๆจากโรงงานเลยเห็นไหม เนี่ยรอยการใช้งานมานะเนี่ยเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนด้านนี้ก็สภาพดีอยู่นะครับ ตัวน็อตนะฮะด้านซ้ายนะครับดูสีบรอนซ์เงินนะฮะไม่มีรอยแกะรอยแงะไม่มีรอยย้อมนะดูดีๆนะเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้นะรอยแก้มเหมือนกันตัวน็อตรอยแก้มนะฮะสภาพดีเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่นะฮะก็เป็นห้องเครื่องของเจ้าตัว Hyundai สำหรับรถที่ใช้มาแล้วนะฮะ คันนี้นะเราเน้นขายรถขายแบบออปชั่นเดิมๆแล้วก็เป็นรถแบบสิบเอ็ดที่นั่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถกันก่อนนะฮะ ขายไมล์กันก่อนแล้วกันนะครับคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่ กิโลเมตรนั่นเองครับแอร์เย็นปกตินะฮะคอนโซลด้านหน้าคอนโซลด้านข้างก็จะมีแบบสีออกน้ำตาลลายไม้นั่นเองนะครับตามออปชั่นมานะส่วนประตูไฟฟ้าจะเปิดได้ทางด้านหน้าก็กดได้เลยนะอยากจะกดเปิดกดปิดนะฮะอา test ให้ดู ผมจะเปิดด้านข้างด้านนี้แล้วกันจะได้เห็นในกล้องด้วยนะฮะ อ่า โอเคก็เวลาใช้พวกประตูฮุนไดเราก็ต้องมีการ test นะครับเพื่อเช็คความเสถียรให้กับคุณลูกค้าอีกทีแล้วกันนะครับเบาะออปชั่นเดิมๆเบาะเนี่ยจะเป็นสีเบจผ่านการใช้งานอยู่แล้วรถห้าปีนะมีรอยเหี่ยวด้านข้างบ้างรอยนั่งอะไรเงี้ย ผมเข้าใจนะว่าเวลาใครซื้อรถก็จะดูกันที่เบาะด้วยดูสภาพด้านนอกดูสภาพด้านในนะมันยังไม่ได้เก่ามากสำหรับรถห้าปีเนี่ยผมว่ายังโอเคอยู่แล้วก็ ยู เอส บี จะมีสองรู เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งรูตัวจอทัชสกรีนได้มีพวกโหมดวิทยุโทรศัพท์ระบบนำทางแบบ Navigator นั่นเองกล้องถอยหลังนะฮะรอบคันนี้เนี่ยดีตรงที่กล้องถอยหลังเนี่ยจะมีโหมดสามร้อยหกสิบองศาดูด้านซ้ายไว้ด้วยซึ่งก็ดีเพิ่มความปลอดภัยไปในตัวนะครับก็ถือว่าดีนะแอร์เย็นเจี๊ยบปกตินะครับแต่ปรับแยกปรับซ้ายขวาไม่ได้นั่นเองนะฮะแต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ถือว่าเย็นแล้วด้านในก็ยังมีแอร์อยู่ด้านหลังโอเคนะครับพื้นที่ด้านหลังนะมีสิบเอ็ดที่นั่งนะครับรับรองว่าสบายเดี๋ยว test การนั่งให้ดูเลยนี่ แต่ของ Deluxe เนี่ยเบาะเป็นแบบ manual นี่ ด้านหลังนี่ เบาะด้านบนคล้ายๆรูปมิกกี้เมาส์ไหมมีความคล้ายอยู่ถือว่านั่งสบายนะแอร์ตรงกลางเนี่ย เย็นปรับได้นะปรับอุณหภูมิได้มีไฟไว้ปรับตอนกลางคืน แล้วก็เบาะก็สภาพเบาะเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะเบาะ เบาะสีเบจมันก็ตอนแรกๆเนี่ยมันดีมากเพราะมันสะอาดมันดูแบบสะอาดตาแต่พอใช้ไปสักห้าปีเนี่ยสีเริ่มมีการเปลี่ยนแต่ไม่ได้เละไม่ได้ยับสีผมแค่บอกว่าเบาะสภาพมันต้องมีการใช้งานมาอยู่แล้วนะสำหรับรถมือสองนั่นเองนะและคันนี้ก็ยังมีจอไฟฟ้าด้วยนะกดเปิด แล้วจอก็จะสไลด์ลงมานั่นเองนะครับ แล้วมันก็จะเชื่อมกับด้านหน้านั่นเองไม่ว่าเราจะปรับอะไรตั้งค่าอะไรเล่นแอปพลิเคชันอะไรดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช้งานได้หมดเลยนะครับ ซึ่งใครที่กำลังมองหารถฮุนไดราคาประหยัดหน่อย เบากว่าตัวก่อนหน้าที่ผมรีวิว เหลือราคาแค่ เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาท แล้วเป็นตัวออปชั่น Deluxe เอาคันนี้ไปคิดแล้วกันนะครับ กับราคาแบบนี้ครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.